ใครได้แจ้งเตือนบัญชีตั้งค่าบัญชีผู้รับรายได้ หรือว่าบัญชีรับเงินมาแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะพาไปทำทีละขั้นตอนตามสเต็ป จะไปแบบช้าๆ ใครที่คิดว่าดูไปแล้วจะตามไม่ทัน น้ำหวานแนะนำว่าให้บันทึกคลิปวิดีโอ หรือว่าแชร์ไปไว้ที่หน้าช่องของใครก็ได้นะคะ เอาให้เพื่อนๆใน Messenger ไว้ก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ตึ๊ดๆๆให้น้ำหวานด้วยนะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ ขั้นตอนแรกใช่ไหม พอเราจิ้มขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นหน้าตามาเริ่มกรอกข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะขึ้นให้ดูเนาะ อันแรกเลยนะคะก็คือให้เราใส่ชื่อของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราใส่ชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษย้ำนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ ตรงนี้นะคะจะใส่ชื่อนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษ จะใส่ตามบัตรประชาชนเลยก็ได้นะคะ จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนแล้วตามด้วยตัวพิมพ์เล็ก หรือจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ดูเช็คให้ดีนะคะ วันเกิด เดือนปีเกิด แล้วก็ประเทศนะคะ อันนี้ดูให้ดี ต่อมานะคะ ป้อนข้อมูลธุรกิจนะคะ ให้เราเลือกเป็นไทยนะคะ จากนั้นประเภทธุรกิจนะคะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเลื่อนนะคะ ไปหาคำว่าบุคคลทั่วไปหรือเจ้าของคนเดียวนะคะ ย้ำนะคะว่าให้ติ๊กเป็นบุคคลทั่วไปหรือเจ้าของคนเดียว จากนั้นแล้วนะคะ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าวันนะคะ ในส่วนของที่อยู่ของเราให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฟังดีๆนะคะ ให้ทุกคนใส่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด วัน บ้านเลขที่เท่าไหร่ ตำบลอะไร ใส่เข้าไปไม่ต้องใส่ตัวย่อนะคะ ให้ไปแปลเอานะคะทุกคน แล้วตามด้วยเลขที่ไปรษณีย์ เมืองใส่ภาษาอังกฤษค่ะ รัฐหมายถึง รัฐนะคะ หมายถึงในส่วนของจังหวัดของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม รหัสไปรษณีย์ เบอร์โทร เป็นเบอร์โทรของเรานะคะ ที่สามารถติดต่อได้ อีเมลเป็นอีเมลของเรานะคะ ที่สามารถส่งข้อมูลหาข่าวสารได้ รวมทั้งอันสุดท้ายนะคะ หมายเลขประจำผู้เสียภาษี TIN เป็นหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ แต่ข้างล่างนะคะ เขาจะเขียนว่าหมายเลขจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม GST ระบุหรือไม่ ตรงนี้ไม่ต้องกดระบุนะคะ แล้วจากนั้นให้ทุกคนติ๊กถูกค่ะ แล้วมันจะลิงก์วิธีการรับเงินในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวน้ำหวานจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ดูนะคะ เพราะมีคลิปแล้วนะคะ ให้เราเลือก 100 เหรียญเท่านั้นนะคะ ทุกคน ณ ปัจจุบันนี้จะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย